คันเขาให้เปอร์เซ็นต์เขาจ่ายให้บ่ล่ะ บ่ บ่เอาเก้าหนึ่งเด้อ เอาแต่หกหนึ่งเลขคิดว่ามันสิให้โชคอีเบล
มาจักร้อย
หกร้อยก็คันเขาให้เปอร์เซ็นต์ก็ห้าร้อย
ไปเบิ่งตัวใดไง
เด้ เออ
<laughs> ถือไอ้ดอก
ก็ถือแค่ว่ามั่นใจเนี่ยมันมันมันมั่นใจว่ามันสิออกหกหนึ่งกับหกเก้าเนี่ยให้ว่า
มันหมาน เออ
เมื่อคืนก็ฝันได้หกหนึ่งตัวบ่แดง
ตี
เออ
เนี่ยเมื่อไหร่ว่าวันไหนหกเก่าว่ามันดิ
เอาตอนนั้นก็ฝันได้หกเก้าแดงๆตำอิดน่ะนะเมื่อคืนก็มาย้ำเพราะฉันไปถามแม่ยายติ๋มตัวแม่ยายติ๋มได้เลขไหมคะ
อืม อืม แล้วบอกตัวนี้ตีให้นี่
แล้วว่าเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่
อืม ไม่จักร้อย
หกร้อยหกร้อยก็ไปขันเขาให้เปอร์เซ็นต์หกสิบบาทก็จ่ายเขาห้าร้อยสี่สิบ ก็บ่หลายนะ
อืม
ซ้ำนี่
มีเลขสามตัววะ
ก็นี่เดสามตัวห้าสิบคูณห้าสิบ
อืม
ก็ซ้ำนี่
นี่ซื้อในเว็บเหรอ
นี่เด้แต่มันให้ซื้อเด้เนี่ย
เขาก็เขาก็ดีขายเดี๋ยวน้องเขาบ่ได้มาเลยบ้าน เดี๋ยว
แล้วถามมันก่อน
อืม
มันหายบ่ มันหายก็ไปซื้อน้ำมันลองเบิ่ง
ถามเบิ่งมันมันขายยังไงอืม
มันก็สิได้อยู่ละมันออกมาไปมันเลยตัว
อืม
แต่ละบาง บาง มันคือคือ